สวัสดีครับผมเพชรพระโรจน์สวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาอาจารย์ชมพู่ วันจันทร์ที่ยี่สิบห้าธันวาคมสองห้าหกหก มื้อวันศุกร์ลาวพัฒนาสามตัวบนออกสามห้าสี่ สองตัวล่างก็คือสี่สาม ของอาจารย์ชมพู่หลุดทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่ ของเพิ่นก็มีตาสองสี่เลขมันออกสี่สาม มันก็มาเน้นให้สองสี่ เลขมันออกสี่สามเนาะพี่น้องบ่เข้าหลุด หลุดทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่ เป็นตัวเน้นของเพิ่นพร้อมพี่น้องนี่สองสี่ เลขมันออกสี่สามบ่เข้าพี่น้องหลุด เลขวิ่งก็หลุดเลขจับคู่ก็หลุด เอา เลขมีเข้ามีหลุด อ่ะมาตามกันมื้อแรกนี่วันจันทร์ จันทร์ยี่สิบห้า ธันวา หกหก ลาวพัฒนา บนล่างวิ่ง บนล่างวิ่งลูด เก้า บนล่างวิ่งลูดเก้ากับแปด จับคู่บนล่าง เก้าศูนย์
มาเอาจานไปตักข้าว
เก้าหนึ่ง เก้าสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม หกคู่คือเก่าพี่น้องหกคู่ หกคู่หกหาง มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องมาแรงนี่ สองทุ่มครึ่ง ส่วนตัวเน้นตัวเด่นของเพิ่นนี่ก็คือ เน้นให้เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เน้นสองคู่สองหาง พี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม มักติดเก้าก็คือเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองถ้ามักติดแปดก็คือแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสามนะพี่น้องเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง คันบ่มักก็ผ่านตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ไปแรกในสองทุ่มครึ่งก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเฮงๆปังๆกันสู้ผู้สุขคนเด้อ อาขอบบุญขอบคุณอาจารย์ชมพู่ที่ให้แนวทางลาวพัฒนามา อากาศก็เย็นก็หนาวเนาะพี่น้อง ใกล้ปีใหม่เข้ามาแล้ว ขอให้แต่มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนรวยๆเฮงๆปังๆกันสู่ผู้สุขคนเด้อ ทั้งลาวพัฒนาทั้งรัฐบาลไทยก็ขอให้มีเงินมีทอง เที่ยวปีใหม่กินปีใหม่ได้กลับบ้านกลับซองกัน ผู้ไปทำงานทั้งไกลก็ได้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
เติมมาเอาไหม
จัง